ครับวันนี้ จะทำกล้วยอบ น้ำผึ้งนะครับอ่าก็คือกล้วยตากนั่นนะครับอ่า เราเอาเปลี่ยนจากแดดวันนี้มันแดดไม่มีนะครับฝนมันตกนะครับ เราจะทำเป็นกล้วยอบนะครับอ่าเอาไปอบในเตาอบในวันนี้ซื้อ ซื้อกล้วยมาหวีนะเมื่อวานเนี่ยแพงขนาดเลย <laughs> สี่สิบบาทก็เห็นไหม <laughs> ก็เลยอ่าอ่านิ่มๆนิดๆนะครับเห็นไหมนิ่มๆนิดอย่าให้มันเละเกินไปนะครับการซื้อกล้วยนะครับเห็นไหม ก่อนอื่นท่านต้องเตรียมน้ำก่อนนะครับอ่าน้ำ อ่าน้ำนะครับเห็นไหมอ่า น้ำที่เราจะเอาแช่กล้วยนะครับเห็นไหมครับอ่า ใส่เกลือเข้าไปนะครับเห็นไหมเกลือ เกลือไปสักอ่า สักหนึ่งช้อนนะช้อน กว่าๆนิดๆก็ได้นะหนึ่งช้อนนะครับมาแล้วก็ อ่าเห็นไหมคนให้มันละลายซะนะครับเห็นไหมอ่า จะเอาไว้แช่กล้วยนะครับมาไว้แช่กล้วยเพื่อมัน ไม่ให้กล้วยมันดำนะครับอ่าเห็นไหมอันนี้จะทำให้กล้วยมันดำนะอ่า อันนี้เป็นขั้นตอนที่หนึ่งนะครับอ่าที่เราจะทำในวันนี้นะครับเห็นไหม ครับต่อไปก็นี่เห็นไหมค่อยๆปลอกกล้วยมาเรื่อยๆนะครับเห็นไหม ก็เอากล้วยออกมานะครับอ่าทีละลูกละลูกนะครับอ่า อ่าขั้นแรกก็ปอกนะครับปอกเปลือกออกนะครับเห็นไหม เอาอันนี้ฮะปอกเปลือกออกนะครับเห็นไหมอ่า ปอกเปลือกออกนะครับเห็นไหมอ่าแล้วก็ อ่า เอาเอาอันนี้ที่มันมีสังสังอะไรพวกนี้เอาออกกันหมดนะครับเห็นไหม เมื่อออกอ่าปอกเปลือกหมดเรียบร้อยก็อันตัดหัวตัดท้ายนะครับอ่าตัด ตัดให้มันไอ้ที่ดำๆนี่มันออกไปนะครับอ่าหรือไม่สวยไหนไหมตัดออกไปนะครับเห็นไหม ตัดออกไปนะครับอ่าแล้วก็เห็นไหมอันอันที่มันเป็น เป็นสังเป็นไอ้ไอ้ไอ้นี่นี่นี่เอาออกแล้วก็เอาออกเห็นไหมอ่ามันไม่สวยนะครับอ่ามัน ไม่มีเรียบร้อยแล้วก็เห็นไหมครับอ่าเอาผ่าครึ่งนะครับอืม ผ่าครึ่งนะครับผ่าครึ่งอ่า อ่าผ่าครึ่งนะครับเห็นไหมผ่าครึ่งแล้วก็ลง แช่อัน น้ำที่เราไอ้น้ำเกลือที่เราเติมไว้แล้วนะเพื่อมันไม่ให้มันดำนะครับอ่าเอาก็เอาลูกต่อไปนะครับ ก็ทำ อ่าแช่อ่า แช่ไว้ประมาณสิบห้าถึงสิบนาทีนะครับอืม แช่แช่ตรงนี้แล้วก็เห็นไหมทำเหมือนเดิมแล้วก็ลูกเนี่ยเห็นไหมอืม ก็เอาอันอันที่เนี่ยไอ้ ไอ้ซังที่มันออกนี่ก็ออกนี่ก็อ่าเห็นไหม ที่มันโผล่มาเนี่ยฮะเสร็จแล้วก็ตัดหัวตัดหางนะเห็นไหมอ่า อ่าเห็นไหมตัดให้มัน ให้มันสวยนะครับเห็นไหมอ่าไอ้ดำๆนั่นมันจะได้หายไปนะเห็นไหมอ่าเสร็จแล้วก็ ผ่าครึ่งนะครับผ่าครึ่งอ่า ครับผ่าครึ่งนะครับอ่า แล้วก็เอาแช่น้ำนะครับเห็นไหมแช่น้ำเกลือที่ว่าไม่ให้มันดำนะครับเห็นไหมเห็นไหมครับ อันนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอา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 อีกลูกหนึ่งนะเห็นไหมแล้วก็ผมจะทำมาให้หมดนะครับทำเป็นตัวอย่างอีกลูกหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนที่หนึ่งนะครับมาเดี๋ยวก็ จะทำเป็นขั้นตอนที่สองหลัง แช่น้ำเกลือไปอีกสิบนาทีจะทำมาให้ดูอีกทีนะครับมาเอา ไอ้ซังซังไอ้ที่มันอันนี้ออกให้หมดนะครับเสร็จแล้วก็มา อ่าตัดหัวตัดหางนะครับเห็นไหมฮะเนี่ยเนี่ยตัดหัวตัดหางนะครับอ่าให้มัน นั่นเรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหมอ่า ตัดหัวตัดหางเรียบร้อยแล้วท่านก็ ผ่าครึ่งนะครับ อืมผ่าครึ่งนะครับเห็นไหม อ่าแล้วก็เอาใส่ใน น้ำเกลือที่เราเนี่ยนะฮะแช่ไว้ประมาณห้าถึงสิบนาทีนะครับ อ่าหลังจากทำหมดเรียบร้อยแล้วแช่ไว้สิบนาทีเรียบร้อยแล้ว ผมจะมาทำต่อขั้นตอนที่สองให้ดูอีกทีนะครับ เอาเอาขั้นตอนนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ